You got just a little more time, so what I meet you
กรี๊ดน้องลิซ่ามาสปอยเพลง Born Again ค่ะทุกคนก่อนหน้านี้นะคะน้องลิซ่ามาลงคลิปหมุน full turn ออกมาแล้วก็แต่งหน้าสวยมากๆและล่าสุดอันนี้เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะคะลูกสาวก็เคยอยู่ในโมเมนต์การแต่งหน้าแต่งปากทำผมใดๆไม่รู้ว่าถ่ายงานอะไรไงแหละคะแม่ด้วยชุดนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็น part เพิ่มเติมนะคะก่อนหน้านี้เราจะได้ฟังแค่ Born Again Born Again ตอนท้ายเพลงนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็น part ที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองค่ะ
Believer, would it show you what it's like?
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเลิศมากๆค่ะเพลงต้องปังยิ่วแตกแน่เลยแม่จึ้งมากค่ะลูกสาวมาด้วยจริตสุดปังนะคะล่าสุด
Every single night to be born again,
ซึ่งน้องลิซ่านะคะก็เขียนแคปชั่นว่า next week พร้อมกับใส่แท็ก Born Again ลิซ่าแล้วนะคะล่าสุดเพื่อนๆสามารถไปเล่นแท็กนี้กันได้เลยนะที่ TikTok ค่ะ
To be born again, baby, to be born.
มาสร้างความปังความเป็นไวรัลให้กับเต้าลิสกันค่ะว่าแต่ว่าอันนี้แต่งหน้าแต่งตัวนี่ก็คือจะไปลงในงานไหนคะเต้าลิสรอติดตามนะคะสำหรับลุคนี้ต้องมีถ่ายงานอะไรแน่ๆไม่แน่อาจจะเป็นโปรโมทเพลงหรือเปล่าโอ้ยสวยจึ้งมากค่ะน้องลิซ่าตื่นมาก็เจอคนสวยเลยเลยค่ะต้องฝากทุกคนนะคะไป engage ที่ TikTok ของน้องลิซ่าค่ะนี่คืออีกหนึ่งคลิปนะคะที่น้องลิซ่ามาสปอย Born Again Born Again รอวันที่ 7 ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
You got just a little more time, so what I meet you.